เราล่ะ ดูแลกายจิตของเราแล้วยังล่ะ ถ้าเราดูแลกายจิตเราดีแล้ว โอ้โห ศีลก็เกิด สมาธิก็เกิด ปัญญาก็เกิด บุญกุศลมันเกิดจริงๆ นะ เรียกว่าตัวทุกข์ ตัวกิเลส ตัวตัณหาไม่แทรกซึมเข้ามา กิเลสมาเราก็ตัดมันออก ปลงมันออก วางมันออก เรียกว่าไม่ยอมไปทุกข์ ไปเศร้า ไปหมอง ไม่ยอมมานั่งเป็นทุกข์นั่นเอง ผู้เพียรบารมี ผู้เห็นทางดับทุกข์ เป็นแบบนี้ หมั่นเจริญกันนะ หมั่นฝึกหมั่นฝนกัน เหมือนกับเราเป็นต้นกล้าชั้นดี ถ้าต้นกล้ามันมีดีน้อย ต้นกล้าไม่ดีมันมีเยอะ เอาไปปลูกรวมกันมันจะเป็นยังไงล่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเชื้อโรคนั่นแหละ มันก็ติดกันไปหมด นี่เห็นไหม เราก็จะต้องหาทางแก้ไข ก็คือการประพฤติปฏิบัติ เจริญจิตตภาวนา ให้เกิดสติ เกิดศีล เกิดสมาธิ เกิดปัญญา รู้แจ้งในกองทุกข์นั่นเอง เนี่ยเรียกว่าหนทางดับทุกข์ ฝึกกันให้แน่นๆ ก่อนจะปลูกพันธุ์ข้าวพันธุ์กล้า เขาก็ยังต้องคัดเอาแต่พันธุ์ดีๆ พันธุ์ไม่ดีเขาก็ไม่เอา เราก็เหมือนกัน ก็คัดเอาแต่พันธุ์ดีๆ นะ นี่ไง แล้วมาปลูกกัน นี่ พันธุ์ไม่ดี อย่าเอามารวมกัน อย่ามาปลูกนะ นี่แหละ การปฏิบัติธรรม คนแยกบุญเป็น แยกกรรมเป็น มันแยกได้ชัดเจนอย่างนี้เลย ข้าวเกี่ยวแล้ว เก็บเข้ายุ้งแล้ว นะ เวลาเอาไปสี โรงสีมันก็ยังแยกข้าวสาร แยกไอ้แกลบอย่างหยาบอย่างละเอียด แยกเม็ดปลายข้าว ไม่ให้ปนกัน ฉะนั้นแล้วก็เอาแต่ละอย่างแต่ละอย่างมาทำประโยชน์มันให้ถูกต้อง เรียกว่าไม่ปน แต่เอามาทำให้ถูกต้อง แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แกลบที่หยาบก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง แกลบละเอียดก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง ปลายข้าวก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง เม็ดข้าวก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าธรรมะผู้รู้แจ้ง รู้ทางดับทุกข์เป็นแบบนี้ คือแยกเป็น ใช้ประโยชน์มันเป็น การประพฤติปฏิบัติ